นะเอาขอเสียงคนโสดหน่อยวะ ช่วยจำร้องด้วยนะคะจำจำเนื้อไม่ค่อยได้ มันตึกตึกตักตักสร้างมาต่ำใจครับผู้ชายเนาะ เคยเป็นคนใช้ไม้มาแล้วถึงใจใส่เมื่อใดพบเจ้า คนคืออายส่งโจรแต่ใจอ่อนโยนขอวอนนอนเว่า อยากได้เจ้าเป็นแฟนจับมือควงแขนคือโซนข่าวชา Lady เลยแต่งมาเป็นเพลงให้มันบรรเลงแนวเพลงอินดี้ หมดทั้งใจที่มียกให้คนดีพร้อมนามสกุล ลุ้นว่าเธอสิมักคักหรือเธอบ่มักหักพร้อมไปสมัครคักทั้งใจบักคักลุ้น ช่วยกันว่า ฝากเพลงนี้ลมชอยต่อยนางคอยใจบางบางของน้องพองโตเปิดรับอายเข้าไปในใจเป็นไปได้ไหมเป็นอายได้บอก ดูแลบ่ให้ล้นขาดอย่างเพียงแค่นางสั่งมาอายสิหามันไม่พอ ไม่พอใจเจ้า ฝากคำหักให้ลอยลมลงไปพร้อมกับความห่วงใยจากใครคนหนึ่งส่งไปถึงหากเพลงนี้ดังขอให้เจ้าจงฟังตั้งใจนะล่ะว่าทุกคำที่เขียนมาจากความรู้สึกขอสารภาพให้เธอได้รู้ว่าใจดวงนี้มีแต่อยู่ผู้แน่ เดินนอน นางเอ๋ยโอ้ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ ในรอบแปดเดือนได้มาร้องเพลงที่นี่รู้สึกอบอุ่นมากๆเลยนะฮะ ว้า มันตึกตึกตักตักมาตำใจข้างชะนอนและนางเอ้ยเคยเป็นคนใช่ไหมมาถึงใจเสยและมือได้พบนะคนผู้ให้ส่งจนแต่ใจอ่อนโยนหัวใจลงเปิดบานขันได้เจ้าเป็นแฟนเจ้ามือของแขนคือซองที่เขาทาเลยต้องมาเป็นเพลงให้มันบรรเลงและเพลงดอกอินดี้หมดทั้งใจที่มียกให้คนดีที่พร้อมจะเคียงข้างไม่วันราชการดอกเราที่ไม่มีวันหยุดหยุดที่เธอคนนี้ไม่เข้าใจก็พูดอีกทีช่วยจำร้องหน่อยมาก เฮ้ เฮ้ มา สิดูแลบ่ให้ล้นขาดยังเพียงแค่นางสั่งมาไอ้สิหามันไม่พอ ไม่พอใจเจ้า ฝากคำหาที่ลอยล้มลงไปพร้อมกับความห่วงใยจากใครคนหนึ่งส่งไปถึงหากเพลงนี้ดังขอให้เจ้าจงฟังตั้งใจนะล่ะว่าทุกคำที่เขียนมาจากความรู้สึกของสารภาพให้เธอได้รู้ว่าใจดวงนี้มีแต่อยู่ผู้แน่ เดินนอน นางเอ๋ย สวัสดีค่ะ แจมพลอยไพลินสวัสดีค่ะ โอ้โห เป็นครั้งแรกเลย ตอนแรกที่พี่ๆทีมงานติดต่อมานะฮะ ติดต่อจ้างแจมมาแจมรู้สึกไม่กล้ารับงานนะฮะ เพราะว่าแจมแจมกลัวมาแล้วกลัวไม่มีใครรู้จักนะฮะ แต่วันนี้รู้สึก อุ๊ย มีคนมาขอมั่นด้วย อืม ลอยนึงก็เอามือนี่เออนี่ฉีดสเปรย์พร้อม อย่าลืมมาแต่งนะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้เขาจ้างจะมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษ หรือว่ามาเป็นสักขีพยานในงานแต่งก็ไม่รู้นะ จะรู้สึกเหงามากวันนี้ รู้สึกแบบเป็นคนที่ไม่มีแฟนที่ไม่มีแฟนจริงๆ เห็นเขาอยู่ด้านหลังเขาสวีทกันโอ้ ผมชอบมาก อ๋อต้องฉีดด้วยนะฮะต้องฉีดด้วย นี่ อย่างน้อยก็มีหัวใจดวงน้อยๆที่ส่งมอบมา ดีกว่าไปนั่งเห็นเขาหวานกันอยู่ข้างหลังนะ มีป้อนข้าวป้อนน้ำฮะ อยากเห็นหรือเปล่า โอนมาร้อยหนึ่งเดี๋ยวเอาให้ดู ผมบ่มีคอนเสิร์ตโดนเดมีทั้งเทือกับเอาเงินอย่างเดียวจังหวะเนี่ย ฮะ ถ้างั้นไหนๆจำก็ไม่มีใครมาแล้ววันนี้จำขออนุญาตร้องเพลงจีบทุกๆคนได้ไหมฮะ เว้ย จีบ หาอะไรนะฮะ จะเอาไปอยู่บ้านด้วยได้เลยนะฮะจำขอแค่กรงน้อยๆหรือให้จำนอนที่หน้าห้องน้ำก็ได้นะจำได้หมดนะฮะจังหวะนี้ จริงที่สุด งั้นขออนุญาตร้องเพลงจีบเลยแล้วกันนะ โอ้ได้เลยค่ะ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่นอ แม่แก้มบนวันละเดินอยู่บนหาดทรายเป็นลูกสาวไทยคือเมื่องามแทละหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอบอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามตบตามตรงองค์ลงมงลงแล้วว่าเป็นนางสาวไทยเธอได้แต่งงานฝันอยากจะมีลูกชายคงหล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอลูกบ่ลอแค้นเป็นฟอได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจอายมันเรียก ร้อง ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงลาดีโดดีดงแล้วมาเต้นบ่ตรงลงชอลงชองเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถื่อกะมงเจงมองเจงมองเต้นโดดีดงลาดีโดดีดงแล้วมาเต้นบ่ตรงลงชอลงชองเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถื่อกะมงเจงมองเจงมองโซโล่ เฮ้เฮ้เฮ้ จำได้เงินไปซื้อน้ำกินแล้ว Yeah. I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอลูกบ่ลอแขนเป็นฟอได้บ่นอดอ Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงลาดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงชอลงชองเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถื่อกะมงเจงมองเจงมองว่าโดดีดงลาดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงชอลงชองเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถื่อกะมงเจงมองเจงมองเต้นโดดีดงลาดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงชอลงชองเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถื่อกะมงเจงมองเจงมองเช่ ร้องเพลงแบบนี้จีบติดไหมเนี่ย โอ้ย ขอบคุณค่ะ ใครปรบมือขอให้ได้แฟนหล่อแฟนน่ารักกลับบ้านแล้วกันนะ แต่ถ้าใครกรี๊ดขอให้ได้แจมกลับบ้านเลยแล้วกันนะ เอา เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้น่ะ มาเอามา <laughs> โดดมา นี่ถ้าพี่เขาไม่ห้ามเนี่ยแจมไปอยู่กลางตรงกลางตรงนั้นละตอนเนี้ย ขอบคุณค่ะ ให้มาหนึ่งร้อยบาทขอให้กลับคืนไปหนึ่งร้อยล้านบาทเลยแล้วกันนะฮะ มีใครจะเกครับหนึ่งพันร้อยล้านไหมฮะ หนึ่งพันร้อยล้านคืออะไร โอ้ก็ให้ทั้งหมดเลยเหรอคะ หุย ค่าบ้านเดือนนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ แหวนมาอีกแล้ว ซ้ำรอยได้นะฮะ จะไม่ถือ ให้มายี่สิบบาทขอให้กลับคืนไปยี่สิบล้านเลย มีใครจะเกทับอีกไหมคะ หยอกหยอก นี่มันต้องมาเป็นดอกแบบนี้ โอ้ย น่ารักอ่ะ จากแม่หนุ่ยมาลีโคราชนะขอบคุณมากนะคะคุณแม่หนุ่ยนะคะ ว้า คุ้มแล้วเราวันนี้ <laughs> หยอกหยอกนะฮะช่วงนี้นะจะมีซิงเกิลใหม่นะฮะมาฝากให้ทุกคนติดตามด้วยแล้วกันนะชื่อเพลงว่าเฮามักเธอนะฮะมีใครในที่นี้เคยฟังหรือยังฮะ ไม่เป็นไรนะฮะฟังวันนี้แหละนะฮะเดี๋ยวจะร้องฟังให้ฟังตอนนี้เลยนะฮะโอเคนะฮะพี่ๆนักดนตรีมา ร้องไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะทำเป็นทำปากหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอะไรก็ได้นะฮะ เบิกมือโบกมือเป็นกำลังใจให้แจมก็ได้นะฮะมา น่ารักจังเลยอ่ะ ไม่เคยไปคอนเสิร์ตที่ไหนอบอุ่นขนาดนี้เลย หนูจะร้องขึ้นถูกไหมคอยดู พี่คนโสดเลยเนาะยังบ่มีภัยครอบครองในกระเป๋าบ่มีค่าดองจับจองผู้ใดได้แน่อายบ่แม่นคนฮอนในเฟซบ่มีกระแสบุคคลทั่วไปบ่แลเขาว่าอายบ่มีสกินอยากบอกเจ้าว่ามาอยากบอกให้เจ้าได้ยินยานแต่เจ้าบ่อินนำคนบ่หลอกคืออายก็เหงาก็ยังอยู่เด้จักสิว่าจังใดไผก็ได้ไผก็ได้จังหวะนี้ อาจว่าที่หักได้บอกใจทั้งใจของอายอยากสั่นต่องามเธองามว่างามบ่มีผู้ใดทอจะกลับไปว่าน้ำเท่าพออยากให้เจ้ามาเป็นแฟน เด้อ เขาบ่ได้มาไกลเขามาเธอใจทั้งใจของอายเป็นของเธอเศร้าคำมันก็เจียบคิดถึงเธอหลับตาลงแต่ละคืนฝันละเมอ เขาบ่ได้มาไกลเขามาเธอใจทั้งใจของอายเป็นของเธอเศร้าคำมันก็เจียบคิดถึงเธอหลับตาลงแต่ละคืนฝันละเมอ อ่างั้นเดี๋ยวจำนั่งอยู่ตรงนี้แหละนะโอเคจำโอเคละ ขอบคุณค่ะ พี่คะพี่ใจเย็นๆขอยาดมหน่อย มา เอิ้นเธอว่าที่หักได้บอกใจทั้งใจของอายอยากสั่นต่องามเธองามว่างามบ่มีผู้ใดทอจะกลับไปเว้าน้ำเท่าพออยากให้เจ้ามาเป็นแฟน เเขาไม่ได้มาไกลเขามาเธอใจทั้งใจของอายเป็นของเธอเศร้าคำมันก็เทียมคิดถึงเธอหลับตาลงแต่ละคืนฝันละเมอเขาไม่ได้มาไกลเขามาเธอใจทั้งใจของอายเป็นของเธอเศร้าคำมันก็เทียมคิดถึงเธอหลับตาลงแต่ละคืนฝันละเมอเขาไม่ได้มาไกลเขามาเธอใจทั้งใจของอายเป็นของเธอเศร้าคำมันก็เทียมคิดถึงเธอหลับตาลงแต่ละคืนฝันละเมอเขาไม่ได้มาไกลเขามาเธอใจทั้งใจของอายเป็นของเธอเศร้าคำมันก็เทียมคิดถึงเธอหลับตาลงแต่ละคืนฝันละเมอ Yeah! ขอบคุณเสียงปรบมือที่ดังกึกก้องไปทั่วทั้งงานนะ ใครปรบมือขอให้ถูกหวยล่วงงวดต่อไปนี้แล้วกันนะ อะไรนะขอสองตัวแม่งงวดที่แล้วจำทำแฟนกับเจ็บหนักมากนะ จริง จำบอกแปดหนึ่งมันออกแปดสอง หมายถึงเจ็บหนักนะหมายถึงจำ จำจำไม่อยากใบ้หวยหรอกนะคะแต่จำเกิดวันที่สิบสี่จำก็บอกแค่นั้นแหละพศสามแปดอะไรอย่างงี้นะ ถ้าเอาข้างหน้าด้วยก็ สองห้าสามแปดเอออ่ะจริงๆก็ซื้อไปเลยหนึ่งถึงเก้าอยากซื้ออะไรก็ซื้อไปเลยนะ สิบสี่สิบสี่ สิบสี่สิบห้า คือ จำสตันโอเคนะฮะช่วงนี้อยู่ในช่วงสุดท้ายของแจมแล้วนะขอบคุณนะฮะขอบคุณทุกคนที่ รู้จักแจมนะฮะขอบคุณทุกคนที่ร่วมร้องร่วมเต้นไปกับแจมนะฮะและสุดท้ายนี้แจมขอให้ผ่านเพลงนี้ไปขอให้ทุกคนได้เจอรักแท้ได้เจอความรักที่ดีได้เจอมิตรภาพที่ดีแล้วกันนะฮะ มา One two yeah ขออนุญาตส่งซิกให้แฟนคลับนุกกับปายเด้อ Yeah ก็เข้าใจดีว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วก็เข้าใจดีว่าเธอเป็นของใครคนอื่นรู้ตัวดีถ้าหากฉันไปรักใครคนอื่น นอกจากเธอมันคงไม่ท้าทาย ตกหลุมรักเธอไปแล้ว เธอให้ทำยังไงบอกแฟนเธอที่ได้ไหมว่าเธอไม่รู้จักฉันเป็นใครก็ไม่รู้ก็แค่คนบ้านะ สติสตังไม่ค่อยดีรอ รอวันเธอมาหา รอ รอวันที่แฟนเธอหลับตา ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊กเวลาที่เธอนั้นเหงาขอแค่เพียงเธอส่งเสียงฉันจะไปหาเธอ เธอไปขอที่หน้าประตูขอเป็นแค่กิ๊กได้ไหมไม่ใช่แฟนก็ยังดีจะรอเธออยู่ตรงนี้ถ้าวันไหนเขาทิ้งเธอฉันพร้อมจะรับช่วงต่อและพาเธอเดินไปต่อ แค่กิ๊กได้ไหมทำแทนแฟนเธอวันเดียวก็ยังดี น่ารักอ่ะ ถึงต้นงิ้วจะมีน้ำฉันก็พร้อมบินไปหาถึงนรกอากาศร้อนห้องพี่มีแอร์จ้ะฉันไป เอา ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับฉันยมมาบานรอ รอวันเธอมาหา รอ รอวันที่แฟนเธอหลับตา ว่าถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊กเวลาที่เธอนั้นเหงาขอแค่เพียงเธอส่งเสียงฉันจะไปหาเธอ ขอบคุณค่ะเธอไปขอที่หน้าประตูก็เป็นแค่กิ๊กได้ไหมไม่ใช่แฟนก็ยังดีจะรอเธออยู่ตรงนี้ถ้าวันไหนเขาทิ้งเธอฉันพร้อมจะรับช่วงต่อและพาเธอเดินไปต่อ แค่กิ๊กได้ไหมทำแทนแฟนเธอวันเดียวก็ยังดี
สุขได้ในทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงหัวละพัน
เออ ขนาดร้องเพลงเขาร้องคู่กันเลย
เอา เฮ้ยเฮ้ยหากพวกเรากำลังสบายให้ตบยุงกัน
เฮ้ยเสียงยุงไป มันคือจะบินแม่นเฮ้ย ยุงมาเลยเว้ยเฮ้ย ตอนนี้
กองไม่รับให้แล้วกลาง
จำถามจริงๆเขาเล่นกันอย่างนี้ตลอดเหรอคะ
ค่ะ
เขายังไม่รู้ตัวอีกนะ
ไอ้เสียงยุงเสียงยุงเสียงยุง
คุณกองครับคุณกอง
กองกองกอง
อะไร
ไอ้ยุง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 
ยุงกันนะผามิกนุกไม่นุก
รับรับมันยุงกันนะมึงเอาเอาเว้ยด้วย
พี่นุ๊กพี่นุ๊กกลับพี่นุ๊กเหรอ เอ้า เฮ้ยยุงมาเร็วอ่ะ หากว่าใครอยากเป็นเศรษฐีจงส่งเสียงพัน
อะไรวะ
ไม่รู้
อ่านั่งเบิ้งแล้วกัน
อ่ะทักทายพี่
อย่ามาอย่ามา
อ๋อนึกว่ายังไม่จบ
อ่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ไม่อยากยืนตรงนี้รู้สึกเตี้ยไปสูงเท่าไหร่
สูงร้อยร้อยเจ็ดสิบสามครับ
เออไปเราเราอยู่คนละที่ก็ได้
โอ้
เออ
<laughs> หยอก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 
ที่เดียวกันที่เดียวกันที่เดียวกัน
โอเคนะฮะ เขาบอกพูดเล่นไปแป๊บหนึ่งถ้าพร้อมแล้วจับรางวัลเขาว่างี้
รอรอรออยู่รอรอช่อ
ก็ อ่ารอช่อรอช่อ
อ๋อ
สวัสดีพี่แจมด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
พี่แจมพี่แจมเป็นพี่นุกใช่ไหมพี่แจม
ใช่ใช่ใช่
อ่าพี่แจมเป็นพี่นุกเป็นพี่ทุกคนแหละถ้างั้นอ่ะถ้าเป็นพี่นุกอ่ะ
ครูครูครู
เอาขึ้นรู้สึกเถ่าเดี๋ยววะ
ฮะ เป็นพี่ทุกคนแต่ว่ารู้รู้สึกว่าพี่เขาหน้าเด็กกว่าเพื่อนเลย
จริงไหม
ถูกไหม อ่ะแล้วเอาอันนี้พูดตามความจริงเลยนะ ระหว่างพี่แจมกับเอ้
ไปละ
เดี๋ยว อ่า
ดีนะกูโกนหนวดมาได้หนึ่ง
อ่าบ่ได้บ่ได้
อ่ะ อันนี้พูดความจริงเลย ระหว่างพี่แจมกับอ๊อฟเนี่ยเอาถ้าดูเผินๆใครอายุเยอะกว่ากัน
พี่ไม่เกี่ยว
เขาตอบเอาใจพี่นุกเฉย
อ่า
อ๋อ
อ่ะเอา
ๆแต่ผมถามเอง
คุณถามคุณ
อ่าอ่าถามเอง
คุณถามเอง
อย่าถามมาพี่เด็ดขาด
เออถามตัวเองนี่แหละ
อ่าอ่าถามตาม
อ่าอ่า
ผมกับพี่แจมใคร รู้สึกว่าอายุน้อยกว่ากันครับ
อ่า
พี่ไม่ได้พูดอะไรเลย
ไปสตาร์ทรถ
เออนะครับ
ใครว่าใครว่าออฟหน้าหน้าหน้าแก่กว่า
อ่า
ใช่
มึงยี่สิบเก้าแล้วถามพี่พี่เขาเท่าไหร่
ไม่ใช่ไม่ถึง
ฮะ
ผมเพิ่งสิบแปดเมื่อวาน
ฮะ
ฮะ เอ้า
โอ้ย เขินเฉยเหรอ
เขินใคร
เขินกันเอง
เออ
หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกปเปอร์ นี่มึงไปเอาลิฟต์กูในกระเป๋ามาถ่ายแล้วใช่ไหม
รู้สึกปากมันวาวสาวเกาหลี
จริงๆอะลิฟต์ผมเปิดลิฟต์ผมเอามาอันไม่มาใส่มาว่านมันท่าอยู่สนามบอลลิฟต์กับตู้เบิด นี่อยู่หน้าบ้าน
ตู้คืออะไรอ่ะ ตู้หมดเลยเหรอ ลิฟต์แบบมันสั้นลงใช่ไหม
อ่ะ
ใช่ใช่
ตู้ภาษาอ่ะตู้ภาษาไทยเหียน
อ่า
เหียนลง
เหียนไม่ใช่
แห้งแห้งคัก
เหียน
พี่
กว่าเนี่ย
ก็ไม่ใช่นะเหียนก็ไม่ใช่
ว่าไม่ใช่เหียน
สั้นลงอ่าอ่าใช่สั้นลงสั้นลงสั้นลง
สั้นลงสั้นลงเออเออ คอยก็คิดว่าก็กันว่าสตัน
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ร้องไปกี่เพลงพี่แจม
ร้องไปสี่เพลงค่ะ
ร้องไปสี่เพลงแล้ววันนี้มีใครมาด้วยอีกไหม
ใช่ ก็อยากให้เขามาอยู่แต่ว่าวันนี้เขาให้แจมมาเป็นคนโสดอะนะ
เอ้า
อ๋อ ก็ อันนี้ผมไม่เกี่ยวกับพี่นะอยู่งานก็คงโสดกลับบ้านไปกูไม่รู้เรื่องเลยนะ
อ่า
พี่โสดแล้วพี่
ฮะ
พี่โสดใช่ไหมครับ
โสดโสด
น้องชายผมน้องชายผมว่างแล้วพี่
ใครวะ
ใครวะ ผู้ใดล่ะ
อ๋อ ผมอ่าไปไปว่ามีเซอร์ไพรส์ให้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 ครูแจมในวันนี้
เดี๋ยวว่า
ฮะ
อ่าเอางี้เอางี้แกเปอร์แกเปอร์ไปไปไปเชิญไปเชิญมา
จริงเหรอ
ไปเชิญมาไปเชิญมาไปมาไปมา
เชิญมาสิ
ไปเรียกมาเรียกมา
เอาดีๆ
เมื่อกี้พี่พูดอะไรไว้
ใน
ฮะ
เมื่อกี้พี่พูดอะไรไว้
พี่บอกว่าพี่รักเดียวใจเดียวพี่ว่าอย่างเงี้ย
ไปเชิญไปเชิญไปเชิญมา อ่า
ต้องมีดนตรีไหมเนี่ย
เมื่อกี้
ต้องมีดนต้องมี
เดี๋ยวเดี๋ยว
จริงไหมเนี่ย
ดนตรีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาร้องเพลงขึ้นมาเขาร้องเพลงขึ้นมา
เฮ้ย
จริงเหรอ
อย่าว่า
เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ
แบมหรือเปล่า
เขาพูดอะไรไว้ผมไม่เกี่ยวนะบอกไปแล้วไง อ่าผมผมบอกไปแล้วผมไม่เกี่ยว
ใช่เหรอ
เอา
อ่า
เอา
อ่าขอเชิญน้องแบมไพลิน
บ่แม่นขอทานและบ่ต้องการเศษใจเก็บเอาคืนไปให้มาพ่อกำ
เฮ้ยมาว่ะ
เออ
การ
เดี๋ยว อันนี้เหรอ แบม แบมแบมไปล้มหรือไปอะไรมา
เอ้า
มึงเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ตกใจเบิด
เอ่อพวกเราโกหกพี่เขาพี่เขาหน้าช็อตเลยนะเหมือนมาจริง
ไม่หัวมันกันไง
ช็อตจริงช็อตจริง
เปลี่ยนคำแทบไม่ทัน
พี่เขาเป็นครูพี่พี่เป็นครูในด้านอะไรพี่
ครูดนตรีค่ะ
เล่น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 พวกไพ่เป็นไหม
ฮะ
เอ้ายาว มันคนละทาง อันนั้นมันนักเสี่ยงโชค
คนคนละอย่างกัน ไม่อย่างกันสกิดอย่างกันแล้วดิ เหมือนเหมือนว่าจะมีอะไรอีกสักแป๊บหนึ่งนี่แหละจำเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้มันวนอยู่หลังจำน่ะสองสามคนน่ะ อ่ะว่ามา
พร้อมยังอ่ะ
ว่ามาออฟ
อะไรพี่สกิดทำไม
เอ้า ต่อน้องๆต่อไปเป็นการ
ปากไม่ขยับเลยเมื่อกี้
อะไรของมันวะ
จัดรางวัลสองรางวัล
อ่ะเอาไปการจัด
อ่ะ
โอ้
รางวัลเดี๋ยว
เป็นการจัดรางวัลสองรางวัลในที่นี้นะครับเป็นของ
เฮ้ย อ่ะ
จับสองรางวัล
ขอเบอร์หก
อะไรนะ
หนูต้องทำยังไงเนี่ยถึงจะได้เบอร์หก
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะตัดตัดเบอร์หกออกก่อน
เลขที่ออกไม่ไม่ไม่
ตัดเบอร์หกออก
เคยเคยจับ
เคยเคยฟัง
เคยจับไข่ไหม
เคยฟัง
อะไรนะ
เคยจับไข่ไหม
จับ เฮ้ยเขาบอกกันนี่ไหม
เคยแม่พี่นุก
เออ
ถ้าพูดเรื่องการจับไข่ต้องถามไปไป
เคยจับ พี่ปาย
จริงไหมเนี่ย
คุณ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 จับไข่ไหม
จับใครเลย ผมดูวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกทุกวันการจับ
ไม่
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้ถามว่าดูหรือไม่ดูผมถามว่าคุณเคยจับไข่ไหมคุณจับไข่บ่อยหรือเปล่า
อันนั้นมันหมุนลูกบอล
จับใครแบบนี้เหรอ ผมก็จับอยู่ได้ไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เอาจับดิ คุณคิดว่าไข่อันนี้มันใหญ่มากไหม
ก็ไม่
จับแปดบวกแล้วกู
เออ
คนละสิวากูมัน
ใช่ใช่จับจับได้แต่อย่าบีบ
อ่าจับได้จะบีบถ้าบีบบีบแรงปั๊บนั่นแหละสมมติจับปั๊บปั๊บเนี่ย
จุก อ่า
ปั๊บบีบปั๊บคือจุกจุกเลยอ่า
นี่นี่นี่บีบปั๊บแบบนี้นี่
เฮ้ย บีบแบบนั้นสิ
อย่าบีบแบบนั้นสิ
เอ้าอะไร
ไอ้พวกนี้สอบแล้ว
ทุกคนเขาจ้างจะมาดู คนจีบกันเนี่ยนะ
เดี๋ยว
คุณแจม คุณจะ
ไม่จำถามจำถามคำเดียวทำไมไม่เอาจำมาสองคน
อ่า
ให้จำมายืนดู
คุณแจมว่าอะไรนะมาดูเขาอะไรนะ
มาดูเขาจีบกัน
เขาไม่ได้จีบกันแล้วครับผม
ทำไมครับ
มันลึกซึ้งกว่านั้นครับ แต่ผมไม่อยากพูดเพราะว่าผมผมมีประเด็นหลายอย่างกับเรื่องพวกนี้ผม
อ๋อ
ระวังระวังประเด็น
แบบ
พี่พอ
ระวังประเด็น
เออ
จะรู้อยู่พี่พอ
นะครับ
ใครเอาไม้มาให้กูวะ
จะรู้
ติ๊กกิ๊กเฮ้ย
เฮ้ยไม่ไปไม่ไปนะเว้ยไม่ไป เฮ้ยไม่ไปนะเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอาตรงนะไอ้คนนี้มัน
ถึงไม่ใครถึงไม่ใคร ไม่พี่ปายว่ะ เฮ้ย
อ้าว
อยู่เป็นคัก
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้เอาวางไปปั๊บไอ้ตัวนั้นขึ้นมาเป็นพระเอกทันทีเลยดิ
อยู่เป็นอยู่เป็น
ไม่ โจ มึงให้มึงให้นักร้องรับไอ้ศิลปินรับเชิญเข้ามา
เออเอาไม้ไปพูดเนี่ยจงมาใกล้ๆดิ เอ้ยไม้ไม้พี่อยู่ไหนน้องไม้พี่อยู่ไหน
นกนกนก ปากน้องสิแตก
เอาจับจับไข่
เอ้าจับเลยนะฮะนี่เป็นรางวัลที่คนที่ยืนอยู่โอ้นั่งอยู่ตรงนี้นะครับเป็นทองสิบบาทสองอันนะครับ
ครับ
จริงไหมนี่
ผมพูดโอเวอร์เกินไปไหมครับ สิบบาทโอ้ยอย่างละสิบบาทนะครับ
จริงๆแล้วเป็นเหรียญสิบเฉยๆนะฮะทุกคนใส่ถุงมา
ครูแจมจะเป็นคน
สมมติสมมติผมขอสมมติก่อนสมมติว่าพี่พี่เขาได้ไปแล้วผมมอบให้ผมเนี่ยผิดไหม
ฮะ
สมมติพี่เขาได้ไปเขามอบให้ผมเนี่ยผิดไหม
ไม่ไม่ผิดนะถ้าเขาเต็มใจมอบ
ใช่ไหมแต่พี่เขาได้ไปปุ๊บเขามอบให้ผมทันทีเนี่ยผิดไหม
อะไรนะพี่เขาได้ไปปุ๊บเขามอบให้ให้เองทันที
ใช่
กลัวไม่มีวันนั้นถ้าเขามอบเขามอบให้คนนี้แน่นอน เราไม่ได้แน่นอนกูบอกเลยเราไม่ได้ จริง
ใช่ใช่ใช่
ๆอ่ะ
ครูแจมจบ
ท้ายสองตัว
นี่จะเป็นการให้ครูแจมนะครับ อ่าล้วงเข้าไปล้วงลึกๆนี่ แล้วก็คนอย่างทนุถนอมอย่าเป็นคนแรงนะครับถ้าบีบปั๊บแล้วมันจะเป็นอะไรถ้าบีบ จุกจุกนะครับ
เดี๋ยว
ทีม
ดูถามไปแล้วมีแต่ผู้หญิงจะให้เขาตอบว่ายังไง
ผมเชื่อมั่นร้อยทั้งร้อยผู้หญิงในนี้เคยบีบไข่เนี่ย
ทำไมฮะ
หมายถึงไข่ไก่ไข่ไก่ ไข่ไก่
อ่ะ
ไก่
ไข่ไก่อ่ะบีบบีบไข่แล้วก็ทอดลง
ไข่ไก่ เออ
อ๋อ
ไม่เคยบีบไข่บีบอย่างอื่น
อันนี้ก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ
ต่อยาก
โอเค
ครูแจมจบครูแจมจบ
อ่ะอ่ะพี่แจมพี่แจมพี่แจม
พี่จกเหรอ
ดนตรีมาดนตรีแบบ
เอาดนตรีตรงเดี๋ยวไม่ไม่ ไปไปไม่ต้องเอาทุกเม็ดขนาดนั้น
อ่ะ อ่ะงั้นให้พี่แจมจกนะอ่ะพี่แจมพี่แจมเป็นฝ่ายโจกโจกโจก
สูงมากเลยไปพี่จกไม่ถึง
ต้องต่ำๆ
เอาดนตรีก่อนขอดนตรีระทึกใจ โอ้